อันนี้เป็นหมอนทองนะครับไซส์3รากนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นหมอนทอง ไซส์2รากนะครับเนี่ยแน่นมากรากดีครับแบบเนี้ยเอาไปเลี้ยงให้เป็นไซส์แบบเนี้ยก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ1ปีถึงปีนิดๆนะครับขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่เคยปลูกทุเรียนนะครับก็จะสั่งซื้อทุเรียนไปปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไปภาคอีสานเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้ มือเก่านะครับเคยซื้อผมไปแล้วปลูกปีที่แล้วแล้วใหญ่โตมากเลยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้ไปที่อำเภอนาเชือกนะครับใครอยากไปดูก็ขอพี่เขาไปดูได้นะครับเขาจะอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้ครับผม เห็นเขาส่งภาพกลับมาให้ผมดูนะครับอย่างสวยสวยเหมือนที่ผมปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับอันนี้เป็นหมอนทองนะครับไซส์3รากนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นหมอนทอง ไซส์2รากนะครับเป็นเข่งแบบนี้นะครับเป็นถุงครับเนี่ยแน่นมากรากดีครับ แบบนี้เลยกระโดงทุกต้นนะครับผมไซส์สูงประมาณนี้นะครับ ราคาก็500 บาทนะครับเคียงคอผมเลยครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้3รากสวยๆนะครับปลูกแล้วจะโตไวครับบางคนถามผมนะครับว่า ทำไมต้องเสริมรากหลายรากมันดียังไงนะครับประโยชน์ของมันเอาดูแค่ง่ายๆนะครับตอนทำก็ต้นเท่ากันนะครับเนี่ยไม้เลี้ยงมาพร้อมกันทำพร้อมกันแต่ใส่1รากแล้วใส่ถุงกับใส่2รากแล้วใส่เข่งนะครับเนี่ย ไม้พร้อมกันโตแบบนี้นะครับเวลาไปปลูกแล้วก็ต้องโตกว่ากันนะครับผม ครับความแข็งแรงของมันคือ1ช่วยกันหาอาหารบางท่านได้ไป1ตอกับ3ตอ การเจริญเติบโตย่อมมีการต่างกันการยึดเกาะ ป้องกันลมนะครับในการโยกในการล้มก็ ไม่โยกไม่ล้มง่ายนะครับอันนี้เป็นตัวเล็กนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ตัวแบบนี้เอาไปเลี้ยงให้เป็นไซส์แบบนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ1ปีถึงปีนิดๆนะครับขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ครับ อันนี้ก็สวยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับต้นหนึ่งก็มี 3,500 กับ 4,000 นะครับถ้า2รากก็ 3,500 ถ้า3รากก็ 4,000 นะครับผม ใครสนใจก็แบบนี้ไปปลูก2ปีนะครับ2ปี2ปีหน่อยๆก็ออกดอกได้นะครับถ้าแบบนี้ก็ต้องมี3ปีถ้าแบบนี้ก็ต้องมี3ปีครึ่ง4ปีครับขึ้นอยู่กับการเลี้ยงของแต่ละคนอันนี้คือหมอนทองนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ดูหนามดำมั่ง พี่เขาปลูกหมอนทองเสร็จแล้วก็มีหนามดำวันนี้เรามีลูกหนามดำตัดนะครับแต่ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ไม่อยากบอกครับว่าเนื้ออร่อยมากเพราะมีน้อย แต่ว่าลูกค้าที่ซื้อต้นไปเอาไปแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็หนามดำนะครับอันนี้ก็เป็น3-4รากเลยครับผม ครับ สวยๆนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นอะมิโนฮิวมิกนะครับเป็นยาเชื้อรายาแมลงยาลาแล้วก็ยาเพี้ยอะไรต่างๆนะครับ เราก็จัดให้รวมทั้งอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับวันนี้633หมดนะครับไม่ได้เอาไปนะครับผมก็เลยได้อันนี้ชุดนี้ไปแทนนะครับอันนี้ใส่ไม้เล็กนะครับกระตุ้นการแตกรากปรับสภาพดินนะครับย่อยสลายปุ๋ยสิ่งต่างๆนะครับช่วยให้ ทุเรียน สามารถ โตได้ดีกว่าปกตินะครับผม
ต้นพันธุ์ก็เลี้ยงด้วยอะมิโนฮิวมิกเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเราก็เลี้ยงจากแบบนี้เลยครับ633ก็ใส่ด้วยเหมือนกันนี่ก็คือรถที่เราไปส่งนะครับก็จัดไปให้แบบนี้เลยอย่างดีเลยนะครับผม ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็เหลือเป็นหน้าที่ของน้องๆเขานะครับจัดการนะครับผม ครับท่านใดที่สนใจนะครับต้นพันธุ์สวยๆงามๆแบบนี้นะครับหรืออยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้300 350 400ก็ทักมาได้นะครับเบอร์ผม 0917938000 0863833061 0969626986 นะครับพลอยสุวรรณพันไม้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหลังจากที่ขายไปแล้วนะครับเรายังบริการ ลูกค้านะครับในเรื่องของ ให้คำแนะนำฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับถ่ายรูป add ไลน์ส่งภาพต่างๆมาถามปัญหาได้หรือสวยๆก็ส่งมาถามได้ปรึกษาได้ตลอดนะครับอันนี้ก็บริการฟรีนะครับผมแต่ถ้าใครจะให้ผมเข้าไปพื้นที่อะไรแบบนี้อันนี้ก็ผมด้วยความที่ระยะทางไกลก็อาจจะต้องมีค่าบริการนิดนึงนะครับผม คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ